Quality Score อาจจะไม่สำคัญเท่ากับ Booking ที่จองเข้ามาจริงๆ ผมอยากให้คุณลืมเรื่องการไล่ตามคะแนนคุณภาพบน OTA ไปก่อนครับ เพราะสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือทำยังไงให้ห้องพักของคุณถูกจอง และวันนี้ผมจะชวนทุกคนมาคิดให้เหมือนกับการเล่นเกมวางแผนกันครับ อันดับแรกให้ดูไพ่ในมือของคุณก่อน ราคารีวิว แล้วก็รูปภาพเป็นไพ่ใบสำคัญเป็นหน้าที่ของคุณนะครับที่จะต้องทำให้มันพร้อมที่สุดก่อนการแข่ง เพราะถ้าเกิดว่าไพ่สำคัญของคุณไม่พร้อม ราคาของคุณยังสเปซสปะรีวิวของคุณยังแย่อยู่ หรือรูปถ่ายของโรงแรมคุณเนี่ยเหมือนถูกถ่ายด้วยกล้องคุณภาพแย่ๆ เลิกคิดเรื่องการแข่งขันไปได้เลยครับ ผมคิดว่าคุณยังไม่พร้อม ต่อมาให้ดูที่พื้นฐานของโรงแรมคุณครับ ความพร้อมในการให้บริการและสิ่งอำนวยความสะดวกคือคุณสมบัติเบื้องต้นในการแข่งขัน ถ้าไม่มีห้องพักเพียงพอและจุดเด่นของโรงแรมก็ยังไม่ชัด หรือพนักงานโรงแรมก็ยังทำงานแบบเช้าชามเย็นชามไม่สนใจดูแลแขกผู้เข้าพัก โรงแรมของคุณเองนะครับก็ยังเป็นเพียงตัวเลือกสำรองสำหรับลูกค้าต่อมาครับการทำให้โรงแรมของคุณโดดเด่นบน OTA บน OTA มีระบบฟิลเตอร์ที่สามารถทำให้โรงแรมคุณถูกฝังกลบหรือโดดเด่นกว่าคู่แข่งได้ เรื่องแรกครับครองตลาดเฉพาะกลุ่มแทนที่จะเอาโรงแรมของคุณสู้กับโรงแรมทุกแห่ง ให้เน้นที่ตลาดเฉพาะกลุ่ม เช่น คุณอาจจะไม่ใช่โรงแรมที่ดีที่สุดในเมือง แต่คุณสามารถเป็นที่หนึ่งในโรงแรมที่มีรถรับส่งสนามบิน บริการเช่าจักรยาน โรงแรมที่รักสิ่งแวดล้อม แม้ว่าคุณจะไม่สามารถครองตลาดทั้งหมดได้ แต่ให้คุณควบคุมพื้นที่มั่นหลักไว้ด้วยความมั่นใจครับ
สนใจติดต่อได้ที่ 082 898 9369